สวัสดีกันด้วยนะครับผมโรเบิร์ตชนิดหนึ่งโอเคช่างมันแล้วก็ผมเล่นไปนิดหน่อยนะเอ้ย ผมได้เล่นไปนิดหน่อยจริงๆนะครับ ก็เล่นไปนึงปิดไม่ได้ก่อนก็บอกไปแล้วจะไม่เปิดเผลอวันนี้มัน ปิดตรงไหนวะ เฮ้ย บ้าจริงเอาปิดตรงนี้ ผมก็บอกว่าใจนั้นไปนะ คือจะมาอัดต่อนี่ตอนที่3แล้วนะครับที่อัดไป คือว่า ก่อนผมได้มาเล่นนิดหน่อย ให้ดูเลือดผมดิ ผมขึ้นในบนหลังคานะครับจากนั้นเจอ creeper 3ตัว ฉันก็เป็นอย่างนี้3ตัวผมหลบไม่ทันคือหลบไม่ได้เลย3ตัว มันมารวดเดียวกันเลย คือแย่มาก เป็นอะไรที่เลวร้ายสุดที่เคยเจอมาเลย อ้าวนั่นไงโอ้ยไม่ตกใจไอ้เหี้ย นั่นไงกูว่าแล้ว ชิบหาย เฮ้ย มันยังไม่โอเคนั่นเป็นตัวที่4นะครับ กำบ้านอยู่ไหนนะ ยังไม่ได้เซฟเลยยังไม่มีแกะค่านะครับ โอเคไม่เป็นไร <coughs> นี่ใช่บ้านแล้วไหม กำโอเค โอ้ยกายจะไม่ใช้มินิแมป <coughs> แล้วนะครับ เป็นไรเนี่ยเสียงอยู่เสียงแหบไป โอเคช่างมัน <coughs> โอเคมาต่อกันนะครับ อะไรนักหนาว่า creeper เนี่ย โอ้ย โห ใจดูหลุมหน่อยตุ้ม ไปหมดเลย ของยังอยู่ไหมของโอ้โห เหลือแค่ดาบที่โอเค โอ้โหตัวที่4จากไหนวะ เมื่อกี้ผมขึ้นมามี3ตัวนะ ปึ๊บตัวที่4มาไงครับ ตัวที่4มายังไง โอ้บ้าจริงเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเหี้ยมากเลยอ่ะ มีพวกคำหยาบไหมเนี่ย โอ้ โอ้เลย โอ้พระเจ้า บ้านกูเป็นหลังคาเป็นรูซะงั้น โอเค หลังคาเป็นรู เราจะไม่ซ่อมนะครับเพราะมันจำเป็น ในตอนนี้เราจะมาสร้างบ้านให้เป็นรูปเป็นร่างอาทีนะครับโอเคผมก็ได้ลงมอดตัวหนึ่งแต่ลงมานานแล้วผมไม่ได้ให้ดูนะเป็นมอดบ้านสำเร็จรูปนะครับก็อย่าหาว่าโกงหน่อยนะเป็นหนึ่งลืมวิธีครับ มันครับเนี่ยบ้านสำเร็จรูปผมลงไว้ วันนี้ขี้เกียจสร้างใช้มอดมาช่วยแล้วกันนะ ผมจำไม่ได้แล้วผมจะคาบบ้าน แบบนี้นะครับจะคาบแบบนี้ เดี๋ยวจะคาบแบบนี้ได้หินเกียร์อะไรวะ ใช้หินสี่ก้อน โอเค ผมต้องทำนี้ไปก่อนแล้วกันเป็น นะไปก่อน คือขี้เกียจสร้างมาเลยบ้าน เฮ้ย เราคงต้องมดโกงนะแต่มันไม่เชิงว่าโกงนะเพราะผมลงมอนี้ไม่นานแล้วก่อนนะถ้าด้วยซ้ำ อันแน่ ไป เฮ้ยคบไฟแล้วก็กล่องเตียง โอ้ฝันร้ายชัดก็ไม่มีเตียง ไง เราไม่มีเตียงครับ ก็หาสิ เราไปฆ่าแกะแป๊บนึง ต้องไปฆ่าแกะ อันแน่หาเตียง อะไรดี ทำยังไงดีครับ ฆ่าแกะสิหรือไม่ก็ล่าแมงมุมกลางคืนนะครับ ล่าแมงมุมกลางคืนก็ได้ เอ้ย ไม่เป็นไร โอ้ย ต้นไม้มันชอบเกิดนั่นดีอย่างไอตัวต้นไม้นั่นน่ะพอเดินบางทีมันชอบมีต้นไม้เกิดอย่างนี้ครับก็ถือเป็นดีไปนะ ขี้เกียจหาต้นไม้ อันแน่ อันแน่ เดี๋ยวเราต้องรอกลางคืนนะครับเพื่อให้มัน เราจะล่าแมงมุมมันถ้าเราหาแกะแม่แล้วก็มีแมงมุม นี่มันตัวอะไรเฮ้ยมีเนื้อไหมโอเคได้หนัง เห็ด ทำซุปเห็ดกินได้ ผมอย่าขวางดิ ขวางจัง เฮ้ยนาย เราไม่ชอบขวาง ขอบคุณสำหรับไม้ฟรี ฟาร์มนี่ผมไม่สนหรอกผมจะไม่ทำฟาร์มสัตว์เด็ดขาดว่ามันยุ่งยากเรื่องการลากสัตว์เข้าคอกนะครับ ผมว่าสิ่งที่ผมจะสร้างคืออยากจะสร้างเป็นฟาร์ม เป็นฟาร์มพืชแทนนะที่เป็นพืชนะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตโอเคเอาง่ายๆเลย แถวนี้มันไม่มีแกะเลยสักอย่างไม่มีแกะเลยสักตัวหนึ่งอะแถวนี้ ผมมาเลือกเกิดที่สวยที่สุดเลย แต่มันโชคดีที่ยังเป็นที่เรียบ มาเฮ้ย เนื้อไหมไม่มีเนื้อ เฮ้ยนี่ลานี่ เฮ้ยเราเจอลาแล้ว ปึ๊บขี่เฮ้ยท่านผู้ชมนั่นมัน เฮ้ยไอ้เหี้ยคอมอยู่หมด เฮ้ยกูเล่นถึงตั้งนานเฮ้ยนั่นมันท่านผู้ชม นั่นมันหมู่บ้าน NPC โอ้โหเรารอดแล้ว เราเจอแล้วครับท่านผู้ชมโอ้ไม่จริงนะ นี่มันตอนที่3นี่เราเพิ่งเจอจริงเหรอวะ โอ้ เฮ้ย ก็ไม่ห่างจากบ้านนะก็ไม่ห่างจากบ้านเรามากนะครับ โอเคไม่ห่างเลย ที่ผมตายเรื่องนู้นเสียดายเวลมากเลยนั่นผมเวลเท่าไหร่ไม่รู้อะ เวลที่ใช้ได้แหละไม่ก็ใช้ได้แล้วตอนนั้นก่อนที่ผมจะตาย เฮ้ย เสียดายมากเลย โอ้ย เครียดเลยผมนี่เครียดเลยเรื่องของตก เวลหายด้วยของตกเวลไม่หายก็ นั้นไปนะ ปึ๊บ จุบ เรามีข้าวกินแล้วครับ มาเราจะไปหาท่าน NPC กันเฮ้ยเฮ้ยเออช่างมัน สึกตอนนี้เริ่มกระตุกกระตุกนะ เฮ้ยจะมืดแล้ว เฮ้ยนะ เฮ้ย บ้านนี้ โอ้ยไม่ซีครับหมู่บ้านนี้รู้สึกว่าบางบ้านเนี่ยประตูจะถูกดินกลบไป เฮ้ยมึงก็แค่บางบ้านนะครับ มีอะไรแรกบ้างเลยนี่ โอ้มึงไม่คุ้มเลย กูบอกตรง เนี่ย แต่ตัวนี้มันน่าฆ่าทิ้งมากเลยครับ อันนี้ก็คุ้มนะก็ไม่รู้นะมันก็คุ้มนะ นี่ถือว่ายังคุ้มอยู่ ไอตัวนั้นนะ เฮ้ยนาย โอเคไม่คุ้มเลยตัวนี้ เราจะมาโดหนังสือกัน ทุบทุบทุบ มีขวานไหมกูไม่ใช่ขวานวะ โอ้ยหาเก็บได้แล้วก็ล่าแมงมุมแทนได้นะครับ ชิบหาย เฮ้ยเดี๋ยวนะเราครับ เราน่าจะเอาอาหารให้เต็มก่อนนะปึ๊บ โอเคหมดพอดีเลย ไม่พอดีแหละยังพอวิ่งได้นะครับเอาบ่อยพอวิ่งได้พอ เอาพอวิ่งได้จะได้กลับบ้านทัน ปึ๊บ โอเค แต่นี่มี creeper ใน minimap ผมคุณคงจะเห็นรูปหัว monster ว่ามันจะบอกตำแหน่ง monster และผู้เล่นเฮ้ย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 ชิบหายอ้าไม่นะ นี่มันยักษ์ เฮ้ยเฮ้ย ผมจะรอดไปที่บ้านแล้วกันนะ ชิบหายแล้วครับ ไหวไหม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย ได้ obsidian ครับ เก็บเวลเก็บเวล โอเคเขาฆ่าไม่ได้ยากนะ มนุษย์หมาป่านี่ยังฆ่ายากกว่าเยอะนะครับอย่าไปซีเรียส อยากได้แกะ ไม่มีแกะแถวนี้เลย ถ้าเราต้องล่าแมงมุมอย่างเดียวละ ปึ๊บ แล้วซอมบี้นี่ก็ไม่ใช่แล้วประโยชน์ถ้าเลยทีเดียวนะครับเอาไปเลี้ยงหมาได้นะ เอาไปเลี้ยงหมาได้นะครับแบบหมามันถูกตีเลือดแล้วก็เอาไปให้มันได้ ปึ๊บ เว้ยคืนนี้เราจะออกไปล่าแมงมุมกันเพื่อทำบ้านหลังใหม่ของเรา เราจะไม่อยู่ใน นี้แล้ว เพราะมันผมอาจทำหมายสร้างบ้านบนนี้นะครับ แล้วก็ทำเป็นห้องนี้เป็นห้องใต้ดินอะไรประมาณนี้ อันนี้คือขาดขนแกะอย่างเดียวแล้วตรงนี้อ่ะขาดขนแกะ มาไม่ได้เลยขนแกะ เราจะออกไปล่าแมงมุมกัน เพื่อทำขนแกะไม่รู้จะได้มากหรือน้อยนะก็ขึ้นอยู่กับดวงมั้ง ขึ้นอยู่กับดวงที่เราจะเจอแล้ว เฮ้ยมันอะไรอ่ะ เฮ้ย ล็อกหิน ช่างมัน ใช้ดาบนี่แหละดีแล้ว แล้วก็ เอาเนื้อมาด้วย เผาแป๊บ เจอให้หมดเลย หมดยังหมดยังเหลือชิ้นเดียวอยู่ใส่ไปเต็มๆปึ๊บ ก็ออกไปฆ่ามอนสเตอร์กัน โดยเฉพาะแมงมุมนะที่ผมเล็งไว้ มึงอีกแล้ว เฮ้ยกูเจอกับมึงอย่างเดียววะ เฮ้ยมึงอยากเข้าไปใกล้บ้านกู เอ้ย น้องเขียวเอ้ย โอเค โอ้ย กูปวดหัวจริง เฮ้ย ผมนี่ปวดหัวเลย เจอกับ creeper เฮ้ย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 โอเค จะไปล่าแมงมุมกันนะครับ เฮ้ยไม่รู้ตอนนี้จะจบไหมเนี่ย ไม่รู้ตอนนี้เราจะได้บ้านไหม เฮ้ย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 จะแมงมุมนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ดับ แล้วมึงมาเพื่อ เฮ้ย เฮ้ย หมู หมู หมูป่า ป่านี่มันทำลายเรานะครับ ต้องระวังด้วย เอ้ย แค่เอาไปปลูก ดีกว่า เออ เออ ช็อตเดียวช็อต เฮ้ย ไม่นะ กำเลยกู จะรอดไหมเนี่ย เสียดายเวลมากอย่างเดียวมีหัวเลยของตัวเก็บได้แล้วเรามาทันนะ แต่ถ้ายังไงอ่ะ เวลหายนี่มันต้องหาใหม่หมดเลย อยากเก็บเวลไว้ใช้มากกว่านะ แมงมุม ชิบหาย เจอบิ๊กโกเลม เอาไงดีครับ ตัวนี้อันตรายมากเราน่าจะสู้กลางวันกลางคืนมันชอบมีตัวชอบมาเสือกนะครับเอาง่ายๆอีกแล้วดาบพังไอ้เหี้ย เฮ้ย ถ้า NPC ไม่ค่อยมีอะไรหรอก โอเคสกิล เอ้ยตัวอะไรวะยกบล็อกได้ เอ้ยมันตัวอะไร นี่ มึง อันนี้ โอ้กระจอก monster เก่งแค่ไหนก็ตามแต่ผู้เล่นก็ต้องฉลาดกว่าอยู่แล้วแหละ อันนี้ เฮ้ยแมงมุมแมงมุมแมงมุม เฮ้ยนาย เฮ้ยยายนี่ของล้ำค่าเลย เฮ้ย นี่ เฮ้ยไม่นะไม่นะหนีแล้วกูหนีเลยเฮ้ยเฮ้ยหัวใจเดียวหัวใจเดียวละ ไม่นะ คุณหลบหลมภัยดีไหม เฮ้ยมึง หัวใจเดียวนะอ้า นั่นไง ชิบหายแล้ว โอ้ย กูอยากจะร้องไห้จริงๆเหมือนจะร้องไห้มากเลยนะ มึงอีกแล้ว เวลกูไปแล้ว7เวลรวมแบบตอนแรกนั้นมัน10กว่าเวลแล้วอะ โอ้ creeper มาตอนไหนอะเนี่ย creeper ผมเกลียดมันชอบมายุ่งด้านหลังเราเลยครับแล้วก็ตูม นี่ไงนี่ไงหนีนี่ โอ้ยไม่มันอีกแล้ว ของกู เหลือแค่เนี้ย เนี่ยมุมแม่งหายหมดเลย ตายถึงนี้ซีดเลยครับ โอ้ยไอ เดี๋ยวถึงไม่อยากถึงตอนกลางวันนะเดี๋ยวกูสร้าง Vortex Tower ได้นะ โอ้ยท่านผู้ชมยังมุมผมหายหมดเลย แล้วเมื่อไหร่บ้านในฝันกูจะได้มาสักทีวะ อันเลย โอ้ยเพลียเลย ปวดหัวนะเนี่ย โอ้ combo ไม่ได้อะ ต้องดาบเพชรนะถึงจะ combo อย่างนั้นได้แบบตายอ่ะ เฮ้ย โอ้ย เปิดดีไหมผมว่ามันมีแสงอะไรล่องมัน อะไรนะ ตัวนี้อย่าไปสู้นะถ้าคุณแบบไม่พร้อมจริงนะอย่าไปสู้ มันจะยังไงอ่ะนั่งไง มันก็จะเริ่มดูดพวกมาอย่างนี้แล้วกลายเป็นร่างครับ อันตรายมากและมันสามารถฟื้นฟูร่างกายตัวเองได้นะครับตัวนั้นอย่าไปสู้ดีกว่า แล้วคุณไม่มีชุดเกราะ นั่นมันไม่ใช่สิ่งที่ผมคิดใช่ไหม โอเคมนุษย์หมาป่าเราจะไม่ยุ่งกับมัน ว่าเราไปเข้าบ้านดีกว่า ไม่ไหวละ ไม่ไหวละ บอกตรง โอ้ย การสร้างบ้านสักหลังนี่มันยากขนาดนี้เลยเหรอ ว่าผมยอมอยู่ในรูนี่ไปตลอดชีวิตดีกว่าไหม โอ้ยเหนื่อย เครียดเลย ปึ๊บ อย่าเพิ่งล้มละความตั้งใจครับ เอาตรงสร้างไม้ได้ขาดแค่เตียงแล้วอะ ยังมีเส้นเดียวทำอะไรได้ creeper ระเบิดไปหมดเลยที่รวบรวมมาได้ หมดกัน ใหญ่กู โอ้ เครียดเลย ขุดเหมืองต่อ <laughs> โอ้อยากได้บ้านนะ ขุดเหมืองมันน่าเบื่อ เราจะไปด้านนอกไหม เอาไปเฉพาะดาบแล้วกันคือไม่ต้องสิ้นเปลืองเลยละ ไปเฉพาะดาบโอเคเช้าแล้วครับเช้าแล้ว นี่ครับเวลาที่เรารอคอยช้าแล้วไอ้ big golem นั่นไงครับที่ผมบอกตะกี้ มาจากไหนวะ นี่ก็คือผีนะในเกมที่ในวัดสัตว์ที่จะเพิ่มขึ้นมา ผีตัวนี้ตีก็ติดไฟ นี่ไง ลงน้ำก่อนเดี๋ยวจะไปไม่ถึงบ้านนะเฮ้ยแต่นี่มีแกะเต็มเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยแกะ แกะ มึงไปไกลไปกูไม่ต้องการมึงละมีแกะนะ นักหนาวะมึง โอ้ยนักหนาติดพิษด้วยพิษมาจากไหนวะ จะบอกนะที่นี่กูโดนแมงกะพรุนแน่เลย เฮ้ยชิบหายแล้วไม่รอดแล้วนั่นไง คลิปนี้คนไร้สาระเลย เรื่องโดนไฟไม่ได้วะเอ้ยเอ้ย โอเคนะครับสุดเราก็ได้เจอแกะเรียบร้อยแล้ว ได้เวลาแกะแล้วโอ้โห นี่ไงเฮ้ย ผมกะจะไปสร้างบ้านจริงๆนะตั้งหลักเลยที่เดิมนั่นแหละ อีกตัวหนึ่งนะ เฮ้ยโยโย่ ปึ๊บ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 โอ้ย ปึ๊บนี่ไงสุดก็ได้มาแล้วนะครับ โอ้ยซีดเลย กูตายทีหนึ่งไม่เป็นไร ดีที่ออกจากบ้านมาเฉพาะดาบนะครับเมื่อกี้ ไม่งั้นไปหมดตัวเลย โอเคครับ กลับบ้าน จำได้เลยหลุมนี้บ้านผมแน่นอนเฮ้ยดาบ ยังไงปึ๊บ ในสุดครับท่านผู้ชมก็ได้เวลาอันมอเมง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 แล้ว จิบเฮ้ยปึ๊บ จริง เป็นหนึ่งครับแป๊บ อย่างนี้ อย่างนี้ต่างหาก ปึ๊บ นี่ไงเอาหินตึ๊ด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 ชวบได้บ้านมาแล้วครับ คุณอย่าวางผิดนะไม่งั้นชิบหาย ชิบหายจริงๆครับ ก็จะไปวางวันนี้ อันนี้ Copper Stone House ตรงนี้แล้วกันนะ ว่าผมคงไม่ถูกบ้านทับตายนะ ก็จะที่โล่งๆไหนโล่งบ้างเลย ผมมาตรงนี้นะมันที่โล่งสุดแล้วที่ผมหาได้ ผมก็จะวางแล้วก็ปื๊บนี่ไงบ้านของเรา อย่างนี้แล้วก็มีบ้านอยู่แต่มันเล็กไปหน่อยนะ โอเคครับ ก็วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับกับสร้างบ้านภายใน1 วินาที โอ้ย วันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ